คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้พบกับแอดซันสลอยคนเดิมอีกเช่นเคยนะฮะ ก็คอนเทนต์ผมเนี่ยวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เป็นทุนน้อยนั่นเองนะครับผม ก็มาดูกันซิว่าผมเนี่ยมีทุนที่กระเป๋าอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ย มันจะปั่นได้ถึงเท่าไหร่นะกับเกมสาวถ้ำนะครับผม เพราะผมเนี่ยสังเกตว่าคนเล่นสาวถ้ำเนี่ยมักจะเป็นคนทุนน้อยตลอดเลยนะ ผมก็เลยลองมาทำบ้างนะครับผม ก็ดูซิว่ามันเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดนะครับผม มา วันนี้เนี่ยผมมีงบน้อยมากนะ มีแค่ร้อยกว่าบาทนะครับผม แต่ผมเริ่มนะครับผม ผมแบบวัดใจไปเลยนะ ให้มันเข้าๆเนี่ย อุ้ย ไอ้หน้าเขียวมาครับผม โอ้โห เฮ้ย what the fuck โอ้พระเจ้าจอร์จทำไมมันเข้าเร็วขนาดนี้ เฮ้ย สาระป่ะ อันนี้ผมกะว่าแบบว่าไล่ไปเรื่อยนะ แต่จู่ๆแบบว่ามันเข้าอย่างนี้เนี่ย แสดงมันให้นะครับผม บั๊กหรือเปล่าเนี่ย สาวถ้ำ เอาละฮะ ตอนนี้ผมเพิ่มเป็นสิบสองนะครับผม เหมือนเดิมนะ ผมเนี่ยชอบเลขคู่นะครับผม เฮ้ย แต่ผมขอย้อนกลับไปช็อตเมื่อกี้สักแป๊บหนึ่งนะ แต่ว่า ปกติมันไม่เข้าง่ายขนาดนี้นะ โอ้โห เอาจริงเนี่ย ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับผมว่าถ้าได้ประมาณเมื่อกี้แล้วนะ ช็อตเดียวอย่างนั้นนะ ให้ถอนดีกว่านะครับ เนี่ยเห็นไหม ขนาดเราเข้าคิวนะครับผม มาเยอะกว่านะ ได้แค่สิบสองบาท แต่เมื่อกี้นะ หกร้อยกว่าบาทนะ เข้ามาได้ยังไง บั๊กหรือเปล่า โอ้โห สงสัยหน้าเขียวมันชอบผมนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับผม อาการผมเนี่ยก็ดีขึ้นแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับผม ใครที่อวยพรให้ผมเนี่ยหายดีไวนะ เออ ขอบคุณจริง ผมดีขึ้นมากนะครับผม แต่ว่าเสียงเนี่ยก็ยังไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ หรือว่าเพื่อนๆชอบเสียงแบบนี้ก็คอมเมนต์ได้นะ ให้ <laughs> กำลังใจผมได้ตลอดนะครับผม เอาละฮะ ก็ช่วงนี้แอสซันอาจจะหายหายไปจากกลุ่มเทเลแกรมสักหน่อยนะครับผม ก็อยู่ในช่วงดูแลตัวเองนะครับผม ผมโคตรกลัวติดโควิดเลยนะ ดีนะว่าฉีดยากันไปแล้วอะโอ้โห ไม่งั้นแม่งมีสิทธิ์ที่จะเป็นได้นะ มันเสี่ยงนะครับผม เวลาออกไปไหนเนี่ยบางทีก็ต้องป้องกันนะ ใส่แมสใส่อะไรแบบล้างเจลแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะครับทุกคน อันตรายจริงๆนะ มันไม่คุ้มเลยว่าถ้าเราติดมาเราจะกินข้าวไม่อร่อย ไปไหนไม่ได้ ไปเที่ยวก็ไม่ได้ ไปหาใครก็ไม่ได้ แม่งเซ็งจริง แบบไม่ต้องโควิดก็ได้นะเพื่อนๆนะผมไม่สบายเฉยเนี่ย แค่นี้ผมก็ยังเซ็งแล้วนะ แบบมันกินข้าวไม่อร่อยนะครับผม เออ ก็เพื่อนเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะ ใครที่ดูอยู่นะครับผม ก็ขอบคุณมากนะ ที่แบบมาช่วยกันดันนะครับผม ขอบคุณจริงๆนะ เออ อือหือ พอเปลี่ยนมาสิบสองบาทแล้วไม่ค่อยเข้าเลยนะเพื่อน แต่ไม้แปดแบบหน้ามันสวยมากนะ สวยแบบเกินไปอ่ะ สวยจนแบบว่าบั๊กหรือเปล่าวะ มึงบั๊กหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ดูดิ ไม้สิบสองเนี่ยเข้านะครับผม แต่ว่าได้น้อยนะ ไม้แปดนะ ไม้แปดไม่โอเคมากเลยนะ ก็เหมือนที่คุณเรนนี่จดไว้ใช่ไหมล่ะเออคลิปที่แล้วอ่ะผมจะเล่นแค่ไม้สี่ไม้แปดไม้สิบสอง ไม้ยี่สิบไม้สี่สิบนี่ไงสิบสองบาทเข้าครับผมแปดสิบหกบาท ผมจะเล่นอยู่แค่นี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นกระเถิบเป็นไม้ใหญ่เนี่ยผมจะเล่นเป็นสี่ร้อย สองร้อยนะครับผม ผมชอบเล่นคู่ผมว่าเกมสาวทำเนี่ยเอาใส่ประมาณเนี้ยมันโอเคนะ แต่ถ้ามากกว่านี้แล้วเนี่ยก็ต้องลองดูครับผมมันได้หรือเปล่านะ ก็ถ้าเพิ่มไหนเนี่ยใส่ไม้ที่แตกต่างจากผมนะอาจจะเป็นไม้ดิกกี้อย่างเช่นไม้บาทหนึ่งไม้สามบาทไม้ห้าบาทไม้สิบห้าอย่างเงี้ย อ่ามันก็แล้วแต่คนนะครับผม ว่ามันสามารถ adapt ได้หมดนะ แล้วไอ้สูตรของผมเนี่ยมันสามารถล่อ scatter ได้ไปในตัวนะครับผมผมว่าอ่านี่ไง พูดไม่ทันขาดคำแม่งก็มาแล้วไงโอ้โหได้จริงๆด้วยนะตอนแรกคิดว่าผมจะไม่ได้นะครับผม แม่งมาให้ผมด้วยอะ scatter ครับผมสิบครั้งนะ ก็ผมบอกไว้เลยนะว่า scatter เนี่ยเกมไหนที่มี scatter นะมันคือกำไรของเรานะครับผม เพราะว่าในแต่ละเวลาหมุนเนี่ยตอนมันไม่เข้าช่างนะ เราก็เป็นกำไรทุกทุกครั้งนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยไม่เสียตังค์ในการกดแต่ละครั้งนะ สวย A เข้านะ K เข้าไหมสวยครับผมห้าสิบหกบาทแปดสิบหกบาท Y เข้าต่อ คูณสิบมาละคูณสิบมา คูณสิบมาผมขอไอ้หน้าเขียวอีก ดอกไม้ก็ได้ ก็เกมนี้ตัวอักษรมันได้เยอะมากนะอย่างเช่นไอ้หน้าเขียวไอ้ดอกไม้ไอ้สีม่วงเนี่ย ผมเนี่ยไม่ค่อยได้สีม่วงนะครับผมกับสีแดงนะไม่รู้จะได้ตอนไหนนะ สีแดงสีทองเนี่ยน่าจะเยอะนะครับผม เอ้ย scatter ในฟิล์ม scatter หรือเปล่า มาไหมมีช่องนึง พอได้ลุ้นอยู่นะ โอ้โห เสียดายนะเอ้านี่ไงแดงโอ้โหแดงโคตรเยอะเพื่อนๆสองสี่ศูนย์เฮ้ย เมื่อกี้มีสี่ตัวเองนะ เช็ดเข้ ได้สามแปดห้านะโอ้โหนึกว่าสองแปดห้านะขมปากเลย ไม่ใช่ครับอันนั้นเราทุยอะไรเนี่ย มา ผมจะเพิ่มมาเป็นยี่สิบนะครับผมตามตำราของแอดซันนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอุ้ยมาไอ้หน้าเขียว เก้าสิบหกบาทครับผม combo ติดนะหนึ่งร้อยคูณสามมา scatter ต้องหล่นแล้วเพื่อนต้องหล่นแล้วเพื่อนอือ ไม่หล่นนี่ป่าเลย ไอ้หน้าเขียวนี่แม่งเข้าดีนะถ้าเป็นเลขสองเนี่ยผมสังเกตละเลขสองเลขแปดนะ อุ้ยเจ สวยนะ ตอนนี้ผมเนี่ยได้มาอะไรมาแปดร้อยครับผมตอนแรกผมมีทุนหนึ่งร้อยบาทนะ คือว่ามันมันพีคตรงที่ว่ามันได้ไอ้ช็อตนั้นน่ะไอ้ช็อตแรกอะครับผม แล้วก็ยาวเลยนะ ก็คือเหมือนกับว่าเราเอากำไรไปปั่นต่อได้เลยนะโอ้โห อุ้ยไอ้สีชมพูยี่สิบบาท วายมาไอ้หน้าแดงเข้าไหมอือหือ ผมชอบเกมสาวถ้ำอยู่นะครับผมผมว่าเนี่ยมันเข้าง่ายอยู่นะจากความที่ผมเล่นเนี่ย แล้วเวลามันติด combo เนี่ยมันติดเยอะอยู่นะครับผมมันเหมือนกับเป็นเกมสายทุนน้อยด้วยแหละ ทุนเยอะก็เล่นได้ทุนน้อยก็เล่นได้แต่ถ้าเป็นเกม queen อย่างเงี้ย ทุนน้อยเนี่ยแม่งเล่นไม่ได้เลยนะบางทีเนี่ย scatter ไม่เข้านี่คือชิบหายเลยนะแต่ถ้า scatter เข้านี่คือแบบอ้าวโหโบนัสโบนัสมาละ bonus time ของเราอะมาละ ยังไงมันก็มีสิทธิ์คูณนะครับผมแต่เกมนี้มันไม่ได้คูณแบบว่าข้ามไงมันเป็นคูณหนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะ A โอ้โห A อย่างสวยนะเมื่อกี้แต่ไม่เข้านะ เอ้าไอ้หน้าทองเข้าครับผม จะติด scatter ไหมครับผมผมเพิ่งไล่ไม้ใหม่นะ น่าจะยังไม่เข้าตอนนี้นะ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะเข้านะครับผมท้ายๆนะโอ้โหมายี่สิบไม่เข้าด้วยนะ ตังนี่ลดรัวๆนะตังกูเนี่ยลดรัวๆเลยนะ อืมมาไหม scatter ต้องมาแล้วเหลือสามช่องมีไปลุ้นอยู่โอเคครับผมมา scatter มาแล้วนะหนึ่งอัน สวยครับผมแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะ แค่นี้เพียงพอแล้วครับผมอือหือมาดิ ผมบอกแล้วเห็นไหมว่าสมมติว่าไล่ไม้เนี่ยมันสามารถล่อ scatter ได้ด้วยนะครับผมอือหือ เอาว่ะ อ้าวไอ้เหี้ยไม่เข้าเลยไม่น่าชมแม่งเลยโอ้โหเคมันหน้าเมื่อกี้อย่างสวยเลยนะเคเนี่ย แต่ไม่ไม่เข้าไง อย่างนี้แหละ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะโอ้โหสิบมา เคต่อเปล่าสวยครับผม Y เข้า J ไหมสวยมา Q ไหม อือนิดเดียวนะ แต่อย่างว่านะผมเอาหมดนะโอ้โห K มาครับผมสวยมากสองสี่ศูนย์นะ แต่ถ้าเมื่อกี้บอกเลยนะเป็นอักษรมันก็เป็นในหน้าเขียวนะบอกเลยว่ามีห้าหกร้อยนี่ไงผมบอกแล้วพันแปดมาแล้วครับผมไม่น่าเขียวนะ พูดไม่ทันขาดคำพูดไม่ทันขาดคำครับผม ยังไงล่ะ โอ้โห การที่มันเข้าแบบเอ้ยอย่าบอกนะผมไม่ลุ้นดีกว่าผมว่ามันไม่เข้าหรอก เอ้า ไอสัตว์ บอกมาอีกสิบไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โหกูไม่ลุ้นแม่งมึงจะเข้านะ ไอ้ที่มันเข้ามาแบบโดดอย่างนี้นะครับผมโดดตอนแรกเลยนะแสดงว่าเขาเรียกว่าเป็นการแตกแบบโดดนะครับผมโดดแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปอย่างนี้เลยนะจากร้อยกว่าบาทมาเป็นหกร้อยหกร้อยมาเป็นพันหนึ่งพันหนึ่งมาเป็นสองพันนะครับผมตอนนี้เป็นสามพันแล้วนะโอ้โห อืมรู้นี้กูเล่นมาสาวถ้ำดีกว่าไหม แต่มันไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้อย่างเดียวนะครับผม เพื่อนๆเห็นที่ผมไลฟ์สดไหมกับแอดมอนแอดซันเมื่อวานนะแอดมอนแอดปันเนี่ยแอดซันนะผมเออ นั่นแหละ ผมเสียนะเห็นไหมห้าพันน่ะดู เป็นหมื่นก็มีแต่ว่าพอเล่นแบบนี้นะแม่งเข้าดีนะมากมันไส้มันจริงเลยนะ แต่เมื่อวานนี้ไม่ได้เล่นสาวถ้ำนะเล่นแค่วัวไง แอดปันเนี่ยโกรธวัวมากนะเมื่อวาน เอาโหไม่เข้าเลยนะไม้นี้นะ ถึงจะได้ฟรีก็ช่างนะครับผมก็แตกมาเยอะสุด สามพันหนึ่งแปดนะครับผมโอ้โห เอาละฮะแอดซันก็ไม่อยากเชื่อนะว่าจู่ๆแบบแป๊บๆเนี่ยเก้านาทีเนี่ยแม่งเข้ามา สามพัน กว่าบาท แสดงว่าวันนี้คอนเทนต์ทุนของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับผมจากหนึ่งร้อยเนี่ยไป สามพัน เนี่ยเชื่อมันเยอะนะเว้ยแบบเท่าตัวหนึ่งเลยอะโอ้โหเอาละครับผมวันนี้แอดซันเนี่ยก็มีคอนเทนต์มาฝากแค่นี้นะหอมปากหอมคอก็พอนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมถ้าว่าแอดมีเทคนิคอะไรที่เจอช่องว่างหรือช่องโหว่เนี่ยเดี๋ยวแอดเนี่ยจะมาบอกนะครับผมเอาละฮะวันนี้แอดซันเนี่ยก็ขอตัวลาเพื่อนพี่น้องๆไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบายจ้าทุกคนขอบคุณครับผมที่ให้กำลังใจผมนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามผมด้วยนะครับผมและกดกระดิ่งไว้เพื่อดูคลิปหน้าต่อๆไปด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผมจุ๊บๆ